การขนส่งผ่านเซลลคือกระบวนการของสารที่ย้ายเข้าหรือย้ายออกผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบ่งการขนส่งแบบกว้างได้สองประเภทประเภทแรกคือการขนส่งแบบพาสซีฟสำหรับเซลล์แล้วการขนส่งแบบพาสซีฟหมายถึงกระบวนการอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้พลังงานตัวอย่างเช่นการพแพร่ เป็นการขนส่งแบบ p a s s ซีฟสารเคลื่อนที่เข้าหรือออกจากเซลล์จากพื้นที่ที่มีความเข้มข้นสูงไปยังพื้นที่ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าเซลล์ไม่ต้องใช้พลังงานใดๆเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นประเภทที่2คือการขนส่งแบบแ c t ทีฟคือการที่สารเคลื่อนที่จากพื้นที่ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าไปยังพื้นที่ที่มีความเข้มข้นสูงกว่า เมื่อสารเคลื่อนที่ไล่ระดับไปตามความเข้มข้นนั้นต้องใช้พลังงานเข้าช่วยบ่อยครั้งที่ต้องใช้โปรโตีนช่วยผลักดันสารนั้นในการเคลื่อนที่ทำไมเซลล์ต้องใช้พลังงานในการเคลื่อนที่ของสารจากพื้นที่ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าไปสูงกว่าด้วยตัวอย่างที่เห็นชัดๆเช่นในกล้ามเนื้อหัวใจของคุณเพื่อให้หัวใจของคุณเต้น มันต้องมีโมเลกุลต่างๆที่จะย้ายจากความเข้มข้นต่ำกว่าไปยังพื้นที่ที่มีความเข้มข้นสูงกว่าเพื่อให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการขนส่งแบบพาสซีเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้พลังงานในขณะที่การขนส่งแบบแอคทีฟต้องใช้พลังงานเพื่อให้มันเกิดขึ้น